สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะเพื่อนรักนักวางแผ
นักวางแผ
น
น
วันนี้อยู่กับบีม Money Besure ค่ะ
ไว้ InsureThings ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรคะ
วันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่3 แล้วนะคะ
อ่า
คุณสิต้องพูดว่าวันนี้คุยเรื่องอะไร
โอเค
<laughs> ผิดคิว
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำไมเราไม่ควรรอที่จะทำประกันตอนสิ้นปี
ค่ะ เป็นช่วงที่เหมาะมากเลยเนาะที่จะคุยเรื่องนี้
ใช่เพราะว่าช่วงนี้น่าเป็นเดือนกันยายน
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราลงคลิปน่าจะเป็นกันยายนแล้ว
ค่ะ แล้วก็โดยส่วนใหญ่เนาะจากที่ลูกค้ามาปรึกษาลูกค้าก็จะบอกว่าเดี๋ยวรอทำประกัน
ค่ะ <laughs> ตอนสิ้นปี
โอเค เชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีเหตุผลของเขาแหละ
อืม ค่ะ
เนาะที่อยากทำประกันสิ้นปี แต่เหตุผลที่แบบ คิดว่าคนอยากทำช่วงสิ้นปีเพราะอะไรของบีม ลองยกมาสักนิดหนึ่ง
ถ้าของบีมนะข้อแรกบีมว่าตอนสิ้นปีเนี่ยคนจะนึกถึงการลดหย่อนภาษีเพราะว่าตอนต้นปีหน้าเราก็ต้องยื่นภาษีแล้วไง เพราะฉะนั้นมันจะเป็น topic ที่เราคุยกันเนาะว่าแบบเออลดหย่อนอะไรดีตอนสิ้นปีอ่ะคนก็จะนึกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยซื้อประกันมาลดหย่อนตอนสิ้นปีก็ได้อืม
ค่ะ ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือ deadline คือเกี่ยวกับลดหย่อนนะ
อ่า
แต่ว่าไว้ว่าคนไทยอ่ะจะแบบว่ามี deadline อยู่ในใจแล้วก็ตอนนี้ไม่รีบ
อืม ถ้ายังไม่ deadline ยังไม่ทำ
เหมือนเวลาเราทำงานส่งอะไรแบบนั้นก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะ
อืม
บางทีไม่มีเหตุผลอะไรเลย นอกจากแค่รู้สึกว่ามันช่วงท้ายแหละที่ฉันต้องเร่งทำ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง
อืมค่ะ
มีเหตุผลอื่นๆอีกไหม
บิมว่าช่วงปลายปีอาจจะพนักงานประจำเนี่ยจะได้โบนัสเป็นเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี budget ในการทำประกัน
ค่ะ
เขาก็จะรอทำปลายปีรอได้โบนัสก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยติดต่อกลับมาเพื่อทำประกันนะอย่างเงี้ยลูกค้าจะบอกประมาณนี้กันซะส่วนใหญ่
เกี่ยวเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเงินเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าบางทีแบบอยากที่จะเก็บเงินก่อน มีเวลาให้เก็บนะคะ
อืม
บางคนบอกว่าเริ่มเก็บตั้งแต่ต้นปีจะได้ทำปลายปี
อ่า เริ่ม
เริ่มเก็บหรือยัง
เก็บ เริ่มเก็บแล้ว
เรา เริ่มเก็บแล้วนะคะบางคนเริ่มคิดตอนนี้ก็4เดือนก็จะเริ่มทำ
อืม อืม
อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกกัน
อืม ถ้าที่บิมเจออีกเคสหนึ่งคือลูกค้าจะชอบบอกว่าเออเพื่อนบอกว่าเขาซื้อประกัน <laughs> ก็เลยติดต่อมาถามเรื่องประกันเพราะว่าเหมือนได้ยินคนนู้นคนนี้พูดถึงเรื่องประกันตอนสิ้นปี
เหมือนกับว่ามันเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
อืม
ได้ยินมาว่ามันต้องทำสิ้นปี
ใช่มันเป็น topic ที่แบบคุยกันแล้วก็คนก็พูดกันว่าเดี๋ยวรอทำสิ้นปีสิ้นปีอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแบบเหตุผลที่แบบว่ากันมาเนาะประมาณ 4-5 ข้อนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงยกตัวอย่าง 5 เหตุผลที่ไม่ควรรอทำประกันตอนสิ้นปีนะคะ คลิปนี้จะออนเดือนกันยานะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังก็รีบเลย เพราะว่า 5 เหตุผลนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อแรกเนี่ยเกี่ยวกับอะไรคะบีม
ข้อหนึ่งนะคะเป็นเพราะว่าประกันบางแผนเช่นประกันชีวิตเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งทำอายุเยอะขึ้นอ่ะเบี้ยก็จะสูงขึ้น อย่างเช่นถ้าเราทำตอนอายุ30เบี้ยราคาหนึ่งถ้าเกิดเราไปทำตอนอายุแบบ31สมมติเรารอสิ้นปีใช่ไหมเรา31แล้วเบี้ยก็อีกราคาหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นทำยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ
ใช่ๆแล้วก็บางทีเราเริ่มทำช้าเท่าไหร่อย่างเช่นพวกออมที่เราอยากได้เงินคืนใช่ไหมเราก็ต้องรอไปอีกนะกว่าที่จะได้เงินใช่ไหมสมมติเรารอทำออมในปีหน้าอย่างเงี้ยกว่าจะครบสัญญาก็ต้องรออีกปีหนึ่ง
อืม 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 อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ถึงจะได้เงินอันนี้ก็เกี่ยวด้วยถ้าเราอยากได้เงินเร็วเราก็ควรที่จะ
ก็ ทำเร็ว
ถูกต้องทำเร็วขึ้นนะคะส่วนข้อที่2ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเริ่มไปทำช่วง deadline ขึ้นมามันอาจจะทำไม่ทันช่วงสิ้นปีจริงๆเนาะเพราะว่าถ้าเราคาดหวังว่าอยากให้มันลดหย่อนให้ทันด้วยอะไรด้วยมันต้องอนุมัติภายในวันที่
อืม อืม
safe safe คือ30ธันวาคม
อืมใช่
31นี่คือแบบ อาจจะไม่ได้แล้วด้วยนะคะเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ฉะนั้นมีหลายเรื่องที่ต้องดูก่อนที่ประกันจะอนุมัติอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างบีม
ประวัติการรักษา
สุขภาพว่ามีที่ไหนบ้างไหมนะคะถ้าเกิดมีประวัติอาจจะต้องขอ
อืม ใช่ บาง อ่ะ ใช่หรือบางเคสต้องไปตรวจสุขภาพเพิ่ม
ใช่ค่ะ
เคสที่บิมเคยเจอน่าจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ในการอนุมัติของไว้เคยเจอนานสุดกี่สัปดาห์
ถ้าอนุมัติไม่เท่าไหร่แต่ว่านานสุดคือขอประวัติการรักษา
อ่าฮะใช้เวลานานไหม
ถ้าโรงพยาบาลเอกชนไม่เท่าไหร่อาจจะ2อาทิตย์เต็มที่แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐก็คือ
อืม เท่าไหร่
56วัน
56วันถึงจะได้เหรอ
<laughs> ถูก56 วันถึงจะได้
โอ้ แล้วกว่าจะส่งกว่าจะพิจารณาอีก
ใช่ค่ะก็จะมี
อืม
process ตรงนี้โอ้อย่างน้อยๆแบบ2เดือนนิดๆเลยกว่าจะเสร็จนะคะฉะนั้นใครที่มีประวัติโรงพยาบาลรัฐอันนี้คือต้องรีบตั้งแต่วันนี้เลย
อืม อืมค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการพิจารณาแล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นตรวจสุขภาพก็เกี่ยวนะเพราะว่าบางอย่างเราไม่สามารถตรวจได้ทันที
อืมใช่
หนึ่งคืออาจจะต้องรอดูแพทย์ว่าเข้าไหม
อ่า
โรงพยาบาลที่เราอยู่เนี่ยในจังหวัดนั้นมีแพทย์ตรวจหรือเปล่าตามที่ระบุหรือว่าถ้าเขามีตรวจปัสสาวะ
อืม อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงตรวจได้ทุกวันไหม
ไม่ได้ก็ต้องรอตอนที่ไม่มีประจำเดือน
ใช่ค่ะเราต้องรอประจำเดือนหายแบบ1อาทิตย์ขึ้นไป
อืม อ่าใช่
ถึงจะ
ของลูกค้าบิมเคยตรวจเมมโมแกรมก็ต้องห้ามตรวจตอนที่มีประจำเดือนเหมือนกัน
โอ้นี่เกี่ยวด้วยนะคะฉะนั้นมีหลายปัจจัยมากถ้าไปทำโอ้เดือนท้ายๆก็
อืม ใช่ก็
อาจจะยากขึ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากลุ้นก็ทำก่อนสิ้นปีดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ บวกกับทุกคนอะไปเฮโลทำกันช่วงนั้นฉะนั้นจะมีเคสค่อนข้างเยอะมากที่มันอาจจะเลทไปเพราะว่าฝ่ายพิจารณาเขาก็ต้องแบบทำตามขั้นตอนของเขา
อืม อืมอืม หรือแม้แต่ขอประวัติจากที่ปกติอาจจะแบบใช้เวลา5วัน7วันอาจจะแบบเลทไปเป็นเกือบ2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ เกี่ยวค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลบอกเลยว่านานมากเลยนะคะรอบเนี้ยเพราะว่ามันสิ้นปีแล้วนะคะก็เกี่ยวอันนี้คือเรื่องที่2ค่ะส่วนเรื่องที่3
อืม ใช่ อืม เรื่องที่3คือตอนที่สิ้นปีเนี่ยปกติเราจะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่รออยู่อ่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ไปเที่ยวงบไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะพาที่บ้านไปเที่ยวหรือว่าถ้าเกิดว่าเรารอทำประกันตอนสิ้นปีมันก็จะยิ่งบวกให้
เที่ยว
budget ก้อนนั้นเป็นก้อนใหญ่มากขึ้น
อืมจริง
เพราะฉะนั้น ถ้าให้เราแนะนำก็แบ่งงบไปทำประกันอีกช่วงหนึ่งดีกว่าไม่ให้มันมากองอยู่ที่สิ้นปีอย่างเดียวนะคะ
ใช่ใช่บางคนแบบเคยมีประกันเล่มอื่นๆไปแล้วช่วงสิ้นปีถ้ากระจายก็จะดี
อืม ใช่ไม่งั้นก็ต้องจ่ายประกันทุกเล่มตอนสิ้นปีก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่
อืมค่ะ
อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกในตอนจ่าย
<laughs> ว่ามันแบบอุ้ยเงินมัน
<laughs> เออ
<laughs> ลอยหายไปไหน
เป็นก้อนใหญ่ใช่
ค่ะอันนี้คือเรื่องที่3เนาะส่วนข้อที่4ค่ะก็คือเรื่องของเหตุไม่คาดฝัน
อย่างเช่น
อย่างเช่นคือมีหลายปัจจัยที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
อย่างเช่นเราทำประกันบางตัวเขาจะมีเรื่องดูสุขภาพด้วยอย่างเช่นประกันชีวิตประกันออมทรัพย์ประกันสุขภาพประกันโรคร้ายต่างๆเขาจะดูว่าสุขภาพเราอะยังเหมือนกันนะวันนี้ไหมที่เราบอกว่าเราสุขภาพดี
อืม อืม
หรือสมมติเรามีแค่1โรคปรากฏจะไปรอทำตอนนั้นน่ะมีโผล่ไปอีก1โรค
อืม
ซึ่งไว้เคยเจอเคสประมาณนี้จริงๆเนาะที่
หมายถึงว่าเราจะทำวันนี้สมมติเดือนกันยา
สุขภาพดี
อ่ะสุขภาพดีแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ตอนสิ้นปีพอไปถึงสิ้นปีจริงๆดันมีปัญหาสุขภาพมาก่อน
ใช่ ใช่ค่ะหรือบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นโรคก็ได้นะ
อ่า อืม
สมมติเราแค่มีตรวจสุขภาพประจำปีในช่วงที่จะถึง
อ่า
ก็เกี่ยว
อาจจะเจอแบบ
เลือด
ปัสสาวะ มี
มีเลือดปนบ้างหรือที่เจอกันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเลือดจาง
อ่า อืม
พวกเม็ดเลือดต่างๆนะคะแล้วก็พวกน้ำตาล
ไขมัน
ไขมัน
อืม
ถ้าค่อนข้างสูงเนี่ยก็มีความเสี่ยง
อ่าใช่
ฉะนั้นไม่ได้จำเป็นว่าต้องป่วยนะแต่ว่าทุกอย่างมีผลกับประกันทั้งหมดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเคยเจอแบบเคสที่ สุขภาพยังโอเคอยู่โดนเว้นหนึ่งโรคเนาะ ผ่านไปได้ไม่กี่เดือนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะบอกว่าอยากทำประกันแล้วแต่ว่าเจออีกหนึ่งโรค
อืม
นะคะกลายเป็น2โรค
โอ้ก็จะทำยากขึ้นไปอีก
ทีนี้จากที่จะโดนเว้น1กลายเป็นเว้น2โดนเพิ่มเบี้ยไปอีก
อืม
<laughs> ก็คือแบบราคาสูงกว่าปกติ
สองเท่าอืม
ใช่เป็นแบบเบิ้ลไปนะคะก็
อืม
มีความเสี่ยงเรื่องพวกนี้หรือไม่ใช่เรื่องสุขภาพก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ด้วย
อ่าไปเที่ยว ถ้าเกิดว่า ขับรถขับลาถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุในช่วงที่ยังไม่มีประกันก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ลำบากเนาะ
เสี่ยงนะเพราะว่าถ้าเป็นอะไรที่มันร้ายแรงจริงๆอย่างเช่นแบบ
อืม
หัวกระแทกเลือดคั่งในสมองหรืออะไรพวกนี้คือเคยเจอโหทำไม่ได้เลย
หรอ
ทำไม่ได้เลยนะคะคือต้องเว้นไปอีกนานมากๆนะคะ หรือถ้ากระดูกหักอย่างเงี้ยยังใส่เหล็กอยู่
อันนั้นก็ทำประกันไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ทำได้แต่ว่าถ้าเราอยากเอาเหล็กออกเราก็จะใช้ประกันไม่ได้ไง
อืม อืมใช่เพราะว่าเป็นเคสที่เกิดขึ้นก่อนที่ประกันจะอนุมัติเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงเรื่องของคาดไม่คาดฝันก็คือเสียชีวิต
อืม อ่า
สมมติเราบอกว่าเราอยากทำประกันออมทรัพย์ทำประกันชีวิตเพื่อเป็นความคุ้มครองให้ที่บ้านเนาะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุเมื่อไหร่
อืม อืม
นะคะฉะนั้น ถ้าเกิดเหตุไปก่อนมันก็เท่ากับว่ามันเสียโอกาส
ค่ะ
ที่บ้านก็จะได้เงินก้อนนี้ไปใช้
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องที่4ค่ะ
โอเค
เรื่องสุดท้ายข้อที่ 5
เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายจากที่คุยกับลูกค้ามาลูกค้าบอกว่า คือก่อนหลังจากที่เขาทำประกันสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกสบายใจขึ้น
อืม
พอรู้สึกว่าจะไปไหนมาไหนอะถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าป่วยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าประกันดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาเพราะฉะนั้นมิมว่าข้อสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสบายใจเนาะยิ่งทำเร็วก็ยิ่งดี
ใช่ค่ะ เพราะว่าในหลายๆเคสแบบ
อืม
ไว้คุยกับลูกค้าบางท่านเนี่ยก็คุยมาตั้งแต่ปี2ปีที่แล้ว3 ปีนะคะ
อ่าแล้วตอนนั้นยังไม่ทำ
ยังไม่ทำพอกลับมาคุยกันปีที่2ปีที่3เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันติดอยู่ในใจเขามาตลอด
อ๋อคิดจะทำแต่ก็ไม่ทำสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คิด ใช่ค่ะก็ผ่านมาแล้วมันเหมือนแบบมันค้างคา เหมือนยังถ่ายไม่สุด <laughs> ได้ไหม <laughs> ก็มันค้างคาแบบนั้นจริงๆที่ทำไมเราถึงไม่เคลียร์เรื่องนี้ให้มันเสร็จตั้งแต่แรก
เอาไปกังค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเริ่มออมตั้งแต่วันนั้นอะ
อืม
โหก็จะครบสัญญาเร็วขึ้นตั้ง2ปีนะทำไมถึงไม่เริ่มตอนนั้นนะคะฉะนั้นก็เป็นเรื่องความสบายใจจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้เราสองคนก็สบายใจกว่าเดิมเยอะ
อืม ใช่ค่ะ
ที่จะใช้ชีวิตนะคะเราทำงานหนักเราก็ต้องมีแบบมีติดตัวไว้
อืมเป็น well protection ของตัวเอง
ใช่ค่ะเหมือนเปรียบง่ายๆคือเรามีรถอะเราซื้อประกันรถไหม
อ่ะบีมซื้อ
ซื้อใช่ไหม
ไว้ซื้อไหม
ซื้อเพราะอะไรความสบายใจ
อ่ะใช่
ก็ซื้อเหมือนกัน
ทั้งที่ไม่ได้คิดจะอยากขับรถชนด้วยนะ
ถูก
แต่มันไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุเมื่อไหร่
ใช่ค่ะมันอาจจะเป็นเหตุที่เกิดกับเราเหตุที่เกิดกับคนอื่น
บีมเคยเจอเคสหนึ่งลูกค้าบอกว่าประกันรถอะรู้สึกว่า มันขับรถไปบนท้องถนนอะมันชนง่าย แต่ว่าชีวิตเราคงไม่เป็นอะไรหรอกแล้วบีมก็เลยถามลูกค้าว่า แล้วเรานั่งอยู่ในรถคันนั้นไหม
เดี๋ยวรถหรือเปล่า
<laughs> เขาบอกว่าใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบชะงักไปนิดนึงว่าเออ
<laughs> ก็จริง
ชีวิตเราก็เสี่ยงไปพร้อมกับรถคันนั้นนี่นาแต่ทำไมเรามีแค่ประกันรถแต่ไม่มีประกันชีวิตของตัวเอง
ถูกค่ะแล้วก็อีกแง่หนึ่งคือประกันรถอ่ะมันมีมูลค่าสูงสุดที่จะทำประกันได้
อืม อืม
ถูกไหมมันไม่สามารถทำเกินราคารถได้
อืม
ถ้าเป็นทุนประกันแต่ว่าคนเราอ่ะมันมีมูลค่าสูงสุดที่ทำได้ไหม
อืม มีไหมอะ
ไม่ได้ ไม่มี
ทำได้มากที่สุดเท่าที่ต้องการเลย
ใช่เท่าที่งบประมาณมีถึง
อืม
ใช่ค่ะฉะนั้นคือ ถ้าเรายังมีประกันรถอ่ะเราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเฮ้ยแล้วชีวิตเราอ่ะมีค่าเท่าไหร่
อืม อืม
เนาะทุกคนมีค่าความสามารถของตัวเองทุกวันนี้เราออกไปทำงานเราหาเงินได้นะคะแล้วเราปกป้องตรงนี้หรือยัง
อืม อืมใช่
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันเป็นไว้ว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วน
อืม เป็นเรื่องจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วนแต่คนมักจะคิดว่ามันสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน
อ่ะใช่ใช่
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้
ใช่เพราะเราจะรู้สึกเร่งด่วนในวันที่
ต้องใช้
เจอแล้ว
ใช่
ต้องใช้แล้ว
เร่งด่วนที่สุดคือตอนที่ลูกค้าป่วยแล้วทักมาถามว่าทำประกันได้ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งเราเองไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนาะฉะนั้นในวันที่เราแบบปรึกษาหรือว่าคุยกับตัวแทนนะคะไม่แปลกที่เขาจะอยากให้เราทำ
อืม ณวันนั้น
ใช่เพราะว่าเราเองเราเจอเคสมาเยอะฉะนั้นเราจะรู้ว่าแบบ
ค่ะ
ไม่อยากให้กลับมาในวันที่มันอาจจะทำไม่ทันแล้ว
อืม
เนาะ
เคยเจอเคสหนึ่งเศร้านิดหนึ่งแต่ว่าแบบคือเป็นรุ่นพี่ที่เขาแชร์ให้เราฟังไม่แน่ใจว่าไว้ได้ฟังหรือเปล่า
อืม
คือเขาคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งก่อนที่เขาจะเหมือนรุ่นพี่คนนั้นเขาจะกลับไปต่างจังหวัดตอนช่วงสงกรานต์แต่ว่าสรุปว่าก็คุยกันแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวจะกลับมาทำประกันนะหลังสงกรานต์เดี๋ยวไปเยี่ยมที่บ้านก่อนไปใช้เงินเหมือนต้องใช้เงินในการเดินทางอะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยทำ
อืม ค่ะ
สรุปว่าไม่ได้กลับมาก็คือเสียชีวิตตอนช่วงที่ไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยแหละ
อื
อืม
มค่ะ
ก็เป็นเคสที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ
อืมใช่ค่ะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วนนะคะมันเลยเป็นเหตุผลว่า
อืม ค่ะ
วันที่เราทำประกันที่ดีที่สุดอะ คือวันไหนคะ
คือ วันนี้
<laughs> วันนี้วันนี้เนาะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูว่าเฮ้ยเราอยากทำแบบไหนสมมติว่ามันอาจจะเกินกำลังเราไปนะวันนี้ในแผนที่เราดูเราขยับมาเพื่อมีความคุ้มครองก่อนไหมก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็คือหมายถึงว่าขยับเบี้ยลงหรือขยับแผนให้เล็กลงห่น่อย
ใช ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเรามีแผนที่จะทำวันนี้เดือนนี้อยากให้กำหนดวันให้ชัดเจน
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่มี deadline ให้กับตัวเองอ่ะ
อืม
มันก็จะถูกผัดไปเรื่อยๆ
ขยับไปเรื่อยๆ
ใช่เหมือนเราทำงานเลย
<laughs> ถ้ายังไม่ต้องส่งก็ผัดไปก่อน
ใช่ค่ะมันจะได้รู้สึกว่าเออเสร็จ mission แหละ
อืม
เนาะ
ค่ะก็ถือเป็นความสบายใจเนาะใครสนใจที่จะทำประกันนะคะหรืออยากปรึกษาอยากสอบถามข้อมูลนะคะก็ติดต่อเราสองคนได้เลยนะคะด้วยการสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะทั้ง Money Besure แล้วก็ InsureThings ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใน EP ถัดๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไลค์ แชร์กด Subscribe
ฝากติดตามเราสองคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย